ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับแต้มก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่อยากจะมากินมาม่าดูนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาม่าที่ผมซื้อมา ก็คือมาม่ารสชาตินี้ครับ อะไรอะVolcano Chicken Noodle นะครับก็คือเป็นมาม่าที่เขาบอกเป็นรสเผ็ดกันแต่ผมไม่เคยทานนะครับ ก็เลยจะมา กินให้ดูเล่นๆนะครับ ก็เหมือนกับไม่มีอะไรทำครับตอนนี้ ผมก็หิวด้วย เรามาปรุงเครื่องกันเลยดีกว่าครับราดซอสเลย หิวๆครับไม่มีอะไรทำผมก็เลยมากินไม่เคยทานด้วยแหละครับก็เลยแบบอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงเผ็ดจริงหรือเปล่าตามที่เขารีวิวกันไหม ก็คืออยู่ๆก็อยากลองครับ มันจะสักแค่ไหนเชียวแต่จริงๆผมเป็นโรคกระเพาะนะครับ <laughs> ทานเผ็ดไม่ค่อยได้แต่ก็อยากลองครับ ว้าว ต้องลองครับ ซึ่งผม ซื้อไก่ทอดมาด้วยนะครับ กินกับมาม่าน่าจะเข้ากันดีที่สุดละเพราะว่า มาม่ากับไก่ทอด น่าสนใจน่าสนใจ ดูสีแล้วน่าทานครับนี่ครับ ชาดาม โอเคครับ เดี๋ยวผม แป๊บนึงนะครับ ดูว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะรีวิวสดๆเลยครับใครไม่เคยทานก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เลย ว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม ได้หรือเปล่า ต้องถามว่าได้หรือเปล่า โอ้ นี่นะครับความเข้มข้น มาผมหิวละนี่นะครับมาลองกันเลยดีกว่าครับ โอ้ใจ โอ้ จะเผ็ดไหมเนี่ย นี่นะครับลองเลยครับคำแรก ถามว่าเผ็ดไหม สำหรับผมเต็ม10ผมให้ประมาณ 6-7 ครับ เพราะว่า ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ตอนผมนะครับ แต่อร่อยครับรสชาติอร่อย รสชาติดีมาก ถือว่าเป็นมื้อเย็นเลยนะครับ อาหารมื้อนี้ มาม่าของผม ผมจำไม่ได้ว่าราคาซื้อมาเท่าไหร่ เพราะซื้อมาตั้งแต่วันนี้วันพุธ ผมซื้อมาตั้งแต่วันจันทร์ครับ 2 วันที่ผ่านมา น่าจะประมาณ 39 บาทครับ แต่รสชาติอร่อยครับ รสชาติอร่อย ถามว่าเผ็ดไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่บางคนทานเผ็ดไม่ได้ก็เผ็ดครับ ผมซื้อไก่มา 30 บาท มาม่าหมดวันนั้น 39 บาท ก็มื้อนี้ก็ประมาณ 70 บาท 69 บาทก็ตีเป็น 70แต่อร่อยครับ ผมว่าอร่อย ต้องลอง ผมไม่เคยทานเลยนะครับ มาม่าที่มันเป็นรสชาติ พวกแบบสไตล์ของเกาหลี รสชาติเกาหลีอะไรพวกนี้ผมไม่เคย ครั้งนี้เป็นครั้งแรก และเหมือนจะติดใจซะด้วยตอนนี้ รสชาติดีมาก อร่อยครับ ปากส้มเลยครับ ตามสีของเครื่องปรุง ถือว่าใช้ได้ ต้องลองจริงๆครับ ผมไม่เคยจริงๆ อันนี้ผมพูดตรงๆเลย ถุงเดียวผมว่าอิ่มแล้วนะครับ นี่น่าจะได้ครึ่งนึง เดี๋ยวครั้งต่อไปต้องลองรสชาติอื่นดู ไม่แน่ผมอาจจะมารีวิวอีกครั้งนะครับ มากินให้เพื่อนๆดู อยู่ๆก็อยากลง อยากกิน หลายคนบอกว่ากินแบบนี้อ้วนอ้วน ผมว่าอย่ากลัวเลยครับ อย่าไปกลัวอ้วนเลย เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขาย เขาจะไม่มีอะไรขาย เขาจะ ถือว่าเราเป็นผู้เสียสละงี้ดีกว่าครับ เสียสละที่ จะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายมาม่ากัน เราเสียสละนะครับ เสียสละเพื่อสังคม <laughs> อย่ากลัวอ้วนครับ โอ้ ผมอิ่มแล้วเนี่ย ถือว่าเยอะครับ แต่มันก็จานใหญ่หน่อย แต่ดูข้างในแล้วเหมือนจานเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ความจริงแล้วจานใหญ่มาก เดี๋ยวคราวหลังต้องเทียบกับรสชาติอื่นๆดูครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่รสชาตินี้อร่อย ผมชอบ ความส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัว ได้หมดแล้ว นานเข้านานเข้าเผ็ดอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยกินนะครับ ลองดูได้นะครับ รสชาตินี้นะครับ อร่อย เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย ต้นนี้ครับ อร่อยครับ ผมอิ่มแล้วจริงๆ ไม่ไหวแล้วครับ อิ่มมาก เหลือนิดนึงครับ ไก่ก็เหลือชิ้น จะไหวไหมเนี่ย ผมเกือบแล้วนะครับ เกือบต้มทำทั้งสองถุงเลย แต่ดีละ ที่ถุงเดียว ยอมครับรสชาตินี้ <coughs> ถือว่าผ่านสำหรับผมนะครับ เส้นหมดแล้วครับ เหลือไก่ เสียงจากข้างนอกนะครับ ผมเปิดประตูทิ้งไว้ ผมไม่ไหวละ อิ่มแล้วจริงๆ โอเคครับ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวมาม่ารสใหม่นะครับ ที่ผมเคยคิดว่าจะไม่กิน แต่ครั้งนี้ผมก็กินจนได้ ก็คือแบบ โอเค อร่อย เดี๋ยวครั้งต่อไปก็รสชาติต่อไปครับ วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าครับ ไม่ไหวละ อิ่มละ ไปละครับ นี่ครับ ก็คือหมดแล้ว เหลือไก่ชิ้นเดียว ไม่ไหวแล้วครับ ไปละครับ เจอกันครั้งหน้าครับ